คนเฮานะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกมอง คุณจะมองแบบไหน คุณจะคิดแบบไหน มันอยู่ที่ตัวคุณคิด เพราะคนอื่นน่ะบ่มีทางที่จะมาตัดสินชีวิตคุณได้ คุณเท่านั้นที่คุณจะตัดสินว่าคุณจะไปทางไหน จะไปในทิศทางใด สวัสดีครับ สวัสดี FC กู้คนเลยนะครับ วันนี้ผมประสิทธิ์คนเมืองนะครับ นะ ช่วงนี้ลงคลิปกันบ่อย เพราะว่าจาวสวนลำไยเรียกร้องกันมาเหลือเกิน ทุกปัญหา ทุกคำถาม ทุกอย่างที่ผมฮู้ ทุกอย่างที่คุณถาม จัดไป ตอนนี้ปลายเดือนมกรา ถามว่าถ้าใส่สารช่วงนี้เป็นนอกฤดูหรือยัง นอกฤดูแล้วครับ นี่เขียวอุ้มหุ่ม ก็แบบเนี้ย จัดได้เลย จัดได้เลยนะครับ สะสมอาหารมาแล้วสามครั้งนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใส่สารลงดินนะครับ ใส่สารลงดินได้เลยนะครับ นะ ต้นประมาณนี้ก็จัดไปได้เลย ใส่สารลงดินแล้วแหม 5 วันถึง 7 วันก็พ่นตางบนแหมรอบนึ่ง สะสมอาหารมาดี เตรียมตั๋วมาดี อย่างใดมันก็ตึงออก แต่ที่ถามมาว่าถ้ากัดปลายเดือนมกรานะ <laughs> ลิ้นปันกั๋นนะครับ ปลายเดือนมกรา ถ้าจะใส่สารตอนนี้ในฤดูหรือว่านอกฤดู ก็ตอบแบบชัดเจนนะครับ ตอนนี้คือนอกฤดูแล้วนะครับ FC มือใหม่ เข้าใจ๋ไว้เนอะ นะ อย่างสวนนี้เหมือนกั๋น ที่ถามที่ลงพื้นที่มานะครับ ก็หื้อเข้าใจ๋กั๋น หื้อชัดเจนกั๋นนะครับ ใบเขียวอี้ละนะ เขียวขนาดเลย เห็นก่อ เขียวมันเงา อย่างเงี้ยนะ บ่ต้องรอนะครับ จัดได้เลยนะครับ สะสมอาหารมาดีแล้วตัวนะ เอาละนะครับ FC มือใหม่ ก็ถามกั๋นมานักขนาด ใครจะทำในฤดู จะทำนอกฤดู จะทำเดือนหน้าเดือนไหน จะทำเดือนอะหยัง มันก็แล้วแต่ความพร้อมของลำไยนะ เพราะฉะนั้นบ่ต้องกลัวนะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเตรียมต้นมาดี สะสมอาหารมาดี อย่างใดลำไยก็ออก ทิ้งท้ายไว้ว่า คน 100 คนนะครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่าคุณทำบ่ได้ มันบ่สำคัญ มันมีความหมาย แต่ถ้าตั๋วคุณคนเดียว ใจ๋คุณคนเดียว คุณบอกออกมาว่าคุณทำได้ อันไหนแหละสำคัญที่สุด